ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับตัวละครที่มีเอ้ยไม่ใช่ตัวละครจี้เครื่องรางที่มีชื่อว่าปืนฟองสบู่ หนามน้ำแข็งนะครับ โอเคสักครู่นะครับ อ่า โอเค โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูที่ความสามารถก่อนดีกว่านะครับเนาะ อ่าเมื่อ skill นะครับเมื่ออยู่บน landmark ของฉัน และจบ turn นะครับเนาะโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งหนามน้ำแข็งอยู่บน landmark ของฉันคล้ายๆกับความสามารถของอ่าไอไออัสลันตัวใหม่ที่เพิ่งมานั่นแหละครับเนาะก็คือคล้ายๆกับเถาวัลย์ของอ่าวิภาวดีอ่ะ ดอกของไลออนนั่นแหละครับเนาะก็คือเมื่อจบ turn ของเราแล้วเรายืนอยู่บน landmark นะครับห้าสิบห้ามันจะติดตั้งหนามน้ำแข็ง บน landmark ของเราซึ่ง มันจะติดตั้งทุก landmark เลยนะครับเนาะโดยหนามน้ำแข็งจะอยู่สอง turn โดยโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดักจับฝั่งตรงข้ามที่ผ่านด้วยการทอยเต๋าหรือเที่ยวรอบโลกนะครับเนาะ โอเคครับเนาะและถ้าหากฝ่ายตรงข้ามได้การทอยเต๋าอีกครั้งเอฟเฟกต์นี้จะไม่แสดงผลนะครับเนาะ แล้วก็ความสามารถที่สองก็จะเป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark ของเรานะครับเนาะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขังฟองสบู่นะครับเนาะ และดูเหมือนว่าจะมาเป็นร้านค้าลึกลับนะครับสุ่ม A ถึง A บวกหนึ่งชิ้นนะครับเก้าสิบเก้าบาทเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะ อะไรนี่ออฟเสริมเหรอได้ออฟพิเศษอะไรด้วย โอเคครับเนาะก็จะมาเลหลังสองจี้เลยนะครับเนาะไพ่ทาโร่หมีแล้วก็รองเท้าโรลเลอร์สเก็ตเอ้ยไม่ใช่รองเท้าโรลเลอร์ทาสีเนาะครับเนาะวิธีการตามหาก็จะเก็บ S สี่ ชิ้นนะครับเนาะโดยสมุดอัญเชิญเนี่ยได้มาจากน้ำยาสามชิ้นแล้วก็เอ่อหนามน้ำแข็ง A บวกสองชิ้นนะครับเนาะจะได้รับ S หนึ่ง ชิ้นนั่นเองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บ A บวกแปดแล้วก็ A สิบสองนะครับเนาะ เพื่อรับ S สี่ ชิ้นแล้วก็มาแลกนะครับเนาะ เป็นปืนสบู่หนามน้ำแข็งเนาะหรือจะเป็นไพ่ทาโร่หมีหรือรองเท้าโรลเลอร์ทาสีนะครับเนาะ อืมครับเนาะแล้วก็ทุกๆการได้รับสมุดอัญเชิญ S หนึ่ง ชิ้นจะได้รับออฟนี้มานะครับเนาะพิเศษแสงแห่งเกียรติยศ S นะครับเนาะ โอเคครับเนาะ โอ้ยไม่ค่อยสบายนิดหน่อย โอเคก็เท่าที่ดูมานะครับเนาะก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ อาจจะมีการให้เติมนะครับเนาะเพราะตอนนี้เท่าที่ดูมาเหมือนเขาจะยังไม่ให้เติมทีนะแบบที่ว่าเติมอัพเป็นพิเศษอะไรแบบนั้นเนาะเพราะความสามารถ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันดูน้อยไปหน่อยนะเออ drop ลงมาเยอะมากเลยนะ โอเคมาครับเนาะไม่มีให้อัญเชิญด้วยนะครับแต่ว่าคิดว่าเลหลังอาจจะมีนะครับเนาะ โอเคมาเป็นจี้แบบนี้ด้วยนะครับเนาะก็เอ่อเจ็ดร้อยยี่สิบเก้ามีโอกาสได้รับ จี้ เอส ไปเลยหรือเป็น S สุ่มหนึ่งชิ้นนะครับเนาะแพงชิบหาย <laughs> โอเคครับเนาะ ก็เอ่อรู้สึกว่า ไอ้พวกรองเท้า รองเท้าทาสีกับไพ่ทาโร่หมีเนี่ยมันค่อนข้างยังไงมันต้องเติมนะครับเนาะมันมันสามารถเติมได้นะแต่ว่ารอบนี้ผมยังไม่เห็นเขาอันนั้นมาทีหนึ่งนะครับเนาะเอออันนี้ยังยังไม่เห็นเขาอัพมาทีนะครับว่าให้สามารถอัพเป็นซูเปอร์อะไรแบบนี้ได้นะครับเนาะแต่คิดว่าอาจจะมีมาตอนหลังก็ได้นะครับเนาะ โอเคครับเนาะก็ อ่า มันประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะได้รับออฟเพิ่มด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเนาะออฟเป็นอะไร อ๋อนี่ไงครับเนาะออฟ ออฟเสริม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ อ๋อคือถ้าเราปิดปืนฟองสบู่หนามน้ำแข็งเนี่ยในช่วงกิจกรรมก็จะมีได้สามออฟนะครับเจ็ดสิบตัดการ์ด ยี่สิบยกเลิก skill ฝั่งตรงข้ามเพิ่มการเบิ้ลสามสิบนะครับเนาะออฟก็จะสุ่มสามอันนี้นะครับเนาะ โอเค เฮ้ย buff ใหม่ว่ะ buff หมวกหุ่นไล่กานะครับเนาะเฮ้ย น่าจะมาเป็นสปอยเลอร์เออ spoil นิดๆแล้วว่าจะมีโอกาสเข้ามานะครับเนาะ ก็คือเออไอหมวกหุ่นไล่กานั่นเองแหละเนาะ แป๊บหนึ่งนะ โอเคครับมีการบอกใบ้เป็นในๆแล้วว่าเร็วๆนี้อาจจะมีหมวกหุ่นไล่กามานะครับเนาะ โอเค นะครับ ก็ความสามารถของหมวกหุ่นไล่กาก็จะเป็น สามสิบห้า คมเต๋าแม่นยำนะครับเนาะแล้วก็หลังจากที่ทอยผ่านฝ่าย ตรงข้ามนะครับเนาะคือต้องใช้การทอยเต๋าเท่านั้นนะครับ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝั่งตรงข้ามให้เป็นหุ่นไล่กาโดยหุ่นไล่กานั้นนะครับเนาะ อะไรนักหนาวะ โดยหุ่นไล่กานะครับเนาะ หุ่นไล่กาเมื่อ อ๋อความสามารถหุ่นไล่กาไม่สามารถแสดงผลไล่ skill ได้ ก็คือเหมือนกับว่า skill ศัตรูที่ติดสถานะหุ่นไล่กาเนี่ยจะไม่สา skill มันจะไม่แสดงผลและ หลังจากนั้นจะถูกบังคับจ่ายค่าผ่านทาง เนื่องจากถูกโจมตีบังคับเคลื่อนย้ายรวมถึงการใช้นางฟ้า ทอยเต่าใน turn ตัวเองจะทำการก่อสร้างหลังจากนั้นกับ ยังไงวะ อ๋อ คือยังไงวะ หลังจากจ่ายค่าผ่านทางเนื่องจากถูกโจมตีด้วยการบังคับจ่าย คือหุ่นไล่กาที่แน่ๆคือถ้าศัตรูโดนแล้วมันจะไม่แสดงผลนะครับเนาะก็คือ skill ของฝั่งตรงข้ามจะไม่แสดงผลเลย แล้วก็รู้สึกว่า จะไม่สามารถทำการก่อสร้างแล้วก็จ่าย ก่อสร้างจ่ายค่าผ่านทาง ต้นคืออย่างไร จะทำการ หรือทอยเต่าใน turn ตัวเองจะทำการก่อสร้าง ที่จ่ายค่าผ่านทางเป็นต้น หลังจากนั้น skill จะกลับมาเป็นดั่งเดิมคือเรา คือพอเราเป็นหุ่นไล่กาปั๊บมันจะไม่ skill ของเราจะไม่แสดงผลหลังจากนั้นมันจะถูก ให้จ่ายหลังจากที่เราได้จ่ายค่าผ่านทางเนื่องจากการโจมตีด้วยการบังคับย้าย หมายถึงพวกดูดอะไรแบบนี้ไหมพอสมมติเราทอยผ่านเปลี่ยนเขาเป็นฝั่งหุ่นไล่กาแล้วเราก็ไป เอ่อ เปลี่ยนเขาเปลี่ยนเขาเป็นหุ่นไล่กาหลังจากนั้นเขา skill เขาจะไม่ออกแล้วพอเราทอยผ่านพอเราไปทอยผ่านว่าเปลี่ยนหุ่นไล่กา skill เขาไม่ออกแล้วก็ เขาเราก็ดูดเขาอะไรแบบนี้หรอแล้วก็ เขาจะไม่สามารถใช้การหนังฟ้าได้อะไรแบบนี้หรอ เออประมาณอันนี้ผมไม่เคยไม่เคยไปดูเซิร์ฟเกาหลีมาก่อนนะเลยจะดูงงๆหน่อย แล้ว skill ผมก็อ่านไม่เข้าใจเลยนะอ่านไม่รู้เรื่องจริงนะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะก็ มันน่าจะมีช่องแบบที่ว่าทำเป็นแบบของ หมวกหุ่นไล่กาแล้วนะครับเนาะก็ไปดูได้ผมก็ต้องไปดูเหมือนกันยังงงกับความสามารถเนาะ แต่เคยได้ยินมาสักพักแล้วว่าเขาจะเอาเข้ามาซึ่งก็นานมาแล้วนะตอนนี้ก็ เหมือนกับว่าเป็นการแบบนี้ไง เกินๆแล้วว่าเร็วๆนี้อาจจะมีหุ่นหมวกหุ่นไล่กาเข้ามาก็ได้นะครับเนาะ โอเคครับเนาะไอ้นี่ก็เชิญจัง โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเว้นนี้จริงๆนะผมว่ามันก็น่าสนใจอยู่นะเออที่ผมที่ผมอยากทำก็เป็นรองเท้าทาสีแบบนี้แหละแต่ว่า คือ ผมเนี่ยกะว่าจะรอหมวกกำแพงเหล็กหรือหมวกอะไรพวกนี้หมวกกำแพงเหล็กหมวกหุ่นไล่กาหรือไม่ก็หมวกไทเทเนียมเนี่ยสักสองสามอย่างนี่แหละเนาะเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่มีพวกหมวกกำแพงเหล็กอะไรแบบนี้ทีเนาะมันเลยดูอ่อนแอมากเลยนะครับเนาะโดนเพื่อน ศัตรูโดนศัตรูโจมตีนิดเดียวก็ตุยแล้ว อืมโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเนาะเอาจริงแล้วเว้นก็น่าสนใจนะครับเนาะ ความสามารถเนี่ยผมว่าอาจจะแบบ เร็วๆนี้ไอไอไอปืนฟองอันนั้นอะไอปืนฟองหนามน้ำแข็งอาจจะทำให้อาจจะมีให้อัพเป็นซูเปอร์ก็ได้นะครับเพราะเนื่องจากเหมือนเปอร์เซ็นต์เขากักไว้เพื่อทำซูเปอร์โดยเฉพาะนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะก็เดี๋ยวอืม อ่าเอ้ยรองเท้าสามนี่มันล็อกไม่ใช่เหรอวะ แต่มาเว้นมันไปแล้วไงประเด็น <laughs> โอเคครับเนาะก็ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปลืมเลยเราต้องไปดูเปอร์เซ็นต์ก่อนเออเราต้องไปดูเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว โอเค เปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ ตับเตี้ยเลียดินมาก <laughs> โอเคครับเนาะ A เนี่ยโอกาสออก สามเปอร์เซ็นต์ A บวกเนี่ย หนึ่งจุดห้า สมุดอัญเชิญ S ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับเนาะ แล้วก็ตั๋วสุ่มจี้เครื่อง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สองอันนี้เปอร์เซ็นต์เท่ากัน ส่วน แพ็คสุ่มวัตถุดิบ A ถึง A บวกนะครับเนาะ ก็เก้า เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือ A เนาะ แล้วก็ A บวกก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการ fix นะครับ เดี๋ยวนี้เวนจี้จะไม่ค่อยมาเป็น fix แล้วเนาะ เออ อย่างว่าแหละเนาะ fix ออกมาก็ได้แต่ของ ห่วยแตก ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร นอกจากเอาไว้ขาย โอเคครับเนาะ ก็จะประมาณตามที่เห็นตามเปอร์เซ็นต์นั่นแหละเนาะ อืม โอเค ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็จริงๆเว้นนี้เนี่ยผมว่าก็น่าสนอยู่เหมือนกันนะครับ ใครที่หาพวกทาสีอะไรแบบนี้ คือเว้นเนี่ยมันเป็นเว้นคล้ายๆเว้นเฉพาะเจาะจงอ่ะ คือใครที่รอจี้พวกนี้มาอยู่แล้วก็ถือทำได้เลยนะครับเนาะ พวกเว้น เอ่อ บางคนก็รอ เอ่อ ไอ้พวก รองเท้าเพ้นสีเพื่อเอาไว้เล่นกับพวกไวอาชาอะไรแบบนี้นะครับ หรือบางคนรอไพ่ทาโร่เอาไว้เล่นนั่นแหละกับตัวอื่นๆอะไรแบบนี้นะครับเนาะ จริงๆผมก็สนใจนะเว้นนี้แต่ว่าเพชรผมเนี่ยมีอยู่ประมาณ หกพัน เนาะ ก็มันดูมันน่าจะไม่พอนะ อีกอย่างนึงคือปิดมาผมก็ไม่ได้ว่าใช้จะใช้จริงจังเนาะ ผมต้องการปิดจี้ที่แบบ จี้ที่มันผมที่รอมานานแล้วแหละ เออ หมวกกระแพงเหล็กอะไรแบบนั้นเนาะ ก็เลยกะว่าจะข้ามไปก่อนนะ แต่สำหรับใครที่แบบรอ รอ พวกจี้ที่มันอยู่ในเว้นก็ทำไปได้เลยนะครับ เพราะผมคิดว่าหมวกขุนไล่การน่าจะมาประมาณสัปดาห์หน้าไหม เอ่อ อาจจะมาประมาณสัปดาห์หน้าหรือประมาณท้ายเดือนอะไรแบบนี้นะครับเนาะ เอ่อ ประมาณกลางเดือนอะไรประมาณนั้นแหละ เพราะมันก็จะใกล้ปลายปีแล้วนะ ผมคิดว่า จี เอ็ม ก็น่าจะเริ่มทำยอดแล้วแหละ เออ เริ่มเอาจี้ดีๆเข้ามาแล้ว เนาะ ก็รอดูกันได้นะครับเนาะ ก็มันจะมีแบบพวก เอ่อ เฟซอะไรแบบนี้อยู่ก็สามารถไปติดตามดูได้ เขาอาจ เขาจะมีการ spoil บางทีก็จะ spoil เป็นอีเวนต์อะไรแบบนี้นะครับเนาะ โอเคครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ครับ